ก่อนมันจะกินอยู่ โทรบอกมันจะมันจะกินดอกมันกิน ผสมแล้วตัวนี้นะ บอกบอกคิดแต่บางแต่บอกกล้ากิน
สวัสดีครับมามาพี่น้องมื้อนี้สิ พากินเลือดนะครับมื้อนี้สิเอาแบบเป็นตาย้านจังหน่อยนะครับ ผมโพสต์หาอยากกินเลือดแปลงครับในเมืองสว่างหายากยากครับมื้อนี้ได้ เชฟที่อร่อยที่สุดในเมืองสว่างนะครับผมอ่าคุณแม่ผมเองครับคุณยายตุ่นนะครับผมตอนนี้กำลังลงมือทำนะครับ เพื่อนก็จะใส่จักใส่อย่างแน่เนาะ
ใส่พริกไทย
พริกไทยเนาะนะ
อ่าใส่พริกไทยใส่หอมหั่นหอมใส่
ไอ้งบจักบาทนี่แม่
ใส่ชูรสด้วยนะ
งบจักบาทนี่
อันอันนี้ร้อยเดียวหนึ่ง
โอ้ไอ้เพิ่น พิเศษครับเพิ่นเฮ็ดอันเพิ่นซื้อเพิ่นสั่ง กับโดยตรงกับไอ้ฟาร์มหมูเพิ่นเนาะแม่เนาะไอ้ว่างเพิ่นฆ่าบ่ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ว่างเพิ่นฆ่าหมูครับโอ้ได้บักหลายนึงพี่น้องร้อยไอ้ร้อยเจ็ดร้อยร้อยหนึ่งแล้วก็ซื้อ
เพื่อน ซื้อผักซื้ออะไรประมาณสองร้อยนี่ละ
พัก ประมาณประมาณสองร้อยพี่น้องเบิ่งดูกะละมังบักใหญ่เลย กินนั่นหมดครอบครัวนะครับ โอ้จะแซ่บขนาด
เอาเอาเลือดก่อน จะไปเลือดทำให้ดู
แอน
แก้ทั่วนะครับใส่เลือดแปลง นะครับนะครับผม โอ้นี่วิธีครับผม ของยายครับผมยายลินกับยาย ไลนะครับผม ชิมเนี่ยนะยาย
อืมกินเลย
ชิมอันแกะนี่แหละ
อืม
เดี๋ยววันนี้ที่พาไปเบิ่ง มาตุ่นมันดีอัน
เอาเลือดใส่
เพิ่นเดียวเลือดใส่แล้วนะครับ
อันนี้โรยหน้าเด้ออันนี้ถั่วนี่โรยหน้าเลือดแปลงอืมโรยหน้า
ลุยหน่อยเนาะ โอ้ผักก็อยู่ต้นเลยเพี่ยผักแพรวพี่น้อง เนี่ย
อืม
ผักแพรวนะครับ
จะ
กินกับเลือดแปลงกระเซบนะครับไอ้ฤาษีอันซั่วไก่กระเซบนะครับ
จะพักอัน เออ
บักพริกก็อยู่ต้นเลยพี่น้องโอ้อุดมสมบูรณ์ครับอีสานบ้านเฮา
จ้า จ้า พี่จ่านะนี่ก็จะสารพัดพักด้วยอยู่เด้อ
นี่ ครับ นี่ นะครับบักพริกก็อยู่ต้นเลย
เคยเคยมีอยู่บ่บ้านสารพัดพิษกับบอกอ่านนี่
อยู่ใส่วันสาธิต
นี่เด่นแมงงวดแมงใจเออแตนตอดเอียงตอด
นี่บ่ อ๋ออันนี้ว่านสารพัดว่านสารพัดพิษ
อยู่สงัดเลยแหละ เออ
อ่าแมงงอด
แมงงวดเข็บตอดนี่ว้าย
ขี้เข็บตอด เข้าไส้แบบใดยายขยี้ป่ะ
ขยี้ใส่แตนเตือนตอดเดี๋ยวหายแปดพิษทิ้งแล้ว
กินกับป่นกับลาบ
อืม
กินกับลาบก็ได้กับป่นปลาก็ได้
ก็ได้
คนรุ่นใหม่สิบ่ฮู้ผมก็รุ่นใดบุแต่ว่าผมก็บ่ฮู้คือกัน นะครับว่านสารพิษ
เอากินกับลาบกับก้อยอยู่ไว้แซ่บขึ้นอย่างนี้กับแก้วนี่
อืม โอ้ย ก่อนที่สิไปเบิ่งเพิ่นอันผสมเลือดมาเบิ่งพืชผักสวนครัวอยู่นี่ก่อน นะครับอันนี้ก็
กินเลือด
ผักอีเลือดนี่ก็กินกับอันเลือดแปลงได้คือกันนี่นี่ นี่ครับผม นี่เลือดแปลงได้อู้นี่น่าจะไข่นี่น่านี่นะ เนี่ยพี่น้อง
อันนั้นกระชายด้วยอันนี้ต้นกระชาย
<laughs> อันอันนี้กำลังไงพี่น้องนี่นี่ ครับผมกำลังไงเด้อพี่น้องเด้อนี่แต่ว่าถ่ายเราบ่แม่นให้คนมาลักมาโจมไปเด้บ่ได้เด้ นะครับ นี่อันนี้ก็สมุนไพรไทยเฮานะครับ ไปสิพาไปเบิ่ง การวิธีการ ปรุง เผ็ดให้มันแข็งนะครับ เลือดแปลงพี่น้องนะครับ เลือดแปลง นี่
ไปเอากำลังยาลินมาให้เห็นเห็นก่อนไปคุณกำยำยาลินผม
เอากระมังเนาะโอเคครับ
พอดี
เค็มด้วยล่ะ
บอกเขียนหัว
บ่เค็มบ่เค็ม
เออเลือดมันมันบ่เลือดมันอยู่หันมันจะแข็งนะนะเลือดเขาใส่เลือดมา แต่เลือดน้ำเขาคนเนี้ย
นี่ครับพี่น้องโอ้ย ยังไงโอ้
อันนี้เพิ่นจะเอาไปนึ่งอันนี้
ย อันนี้เพิ่นจะเอาไปนึ่งครับผม
เขาจะเอาไปนึ่ง
เฮ้ย
เอาห่ออะไรน้องก็ได้
อืมอันนี้บ่นึ่งครับอันนี้จะกินเลย ตัวนี้ โอ้ย มันฮัดสิท่าเบิ่งว่ามันจักนาทีมันสิแข็งเด้อพี่น้องเด้อ
เออเดี๋ยวได้มา
เดี๋ยวรอเบิ่งรอเบิ่ง
มันจะแข็งเร็วอยู่เลือดถ้าเลือดจางแข็งเร็วดิ
เขาต้องมีบักน้ำเน่าใส่เลยบ่
เอากินเขาสิกินกันใส่
แม่นบ่ อืมเป็นไงครับหน้าตา มื้อนี้ขออนุญาตกินเลือดเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยมามามากินน้ำกันแซ่บๆกับบ่าวสกลนะครับกับ
อัน
ยายๆนะครับ
นี้ทำให้กระทอดเอา
โอเค
ว่ามันนี่แค่โว้ดังกิน
สวัสดีครับมาพบกับผมบ่าวสกลคนสว่างครับผม
วันนี้แค่โว้
อ่า แรงงานไทยของของเมียนะครับบ่แม่นแรงงานไทยในอิสราเอลเด้มามาพี่น้องมื้อนี้ ผมสิพา มากินเลือดแปลงพี่น้องเลือดแปลงนะครับผักแก้มก็สิมี ผักอย่างนี้หอมเปนะครับหอมเป ผักโหระพานะครับแล้วก็ ใบอีเลือด มาหรือผักใบอีเลือดหรือผักชะพูเนาะชะพูแล้วก็ อยู่นี่ก็สิมีผักพริกสดนะครับแล้วก็ มีไอ้ ไอ้หยังเหรอ ไอ้ต
ใบยี่ลา
ใบใบยี่หร่าหรือว่าไอ้
ใบใบพัฒนาเนี่ยใบโหระพา
อันนี้ใบผักแพรวผักแพรวครับผมมามามากินเลยใบพี่น้องมันนี่หิวแล้ว
แก้ว
นะครับเอาจัดถาดใหญ่ๆเลยมื้อนี้นะครับ เอาคำแรกแหกมันก่อน เอาลูกโดดคำใหญ่ๆพี่น้อง
แซ่บกินสักวันสิ
อืม เลือดแปลงครับยาย มันที่สามสามสิบครับ โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่
ทำแล้วบอก
บ้านโนนค้อนะครับผมบ้านโนนค้ออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับ
เลี้ยงยังแมว
อืม
ได้แต่บ่ทบปุ่น
ใช่ไหม
เออก็ใส่แต่พอได้กิน ให้ทุกคนหลานกินอยู่ชอบ
โอ้แซ่บไหมแซ่บยอดเลยครับ
แซ่บเลยบ่ เอาไปซื้อของหางเทือกกับข้าวดอกข้าวมัน
แซ่บอยู่
เอาไปซื้อของข้าวปลาเฮดีเขาอยู่ห่างบ่อนกับข้าว
แม่ครับ อืม
อยู่ได้ยังไงเราขายของสิ โอ้ยจังจะหัวแล้วบ่มีธุระ ได้กำไรเลย
อือฮึผักหอมเปรย์ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับอยู่ซอยโบราณสารนะครับซอยครอบครัว
โอ้ยเพิ่นเงินยังบ่ออกเพิ่นไปก่อนแล้วบายบายพุ่นละ
อืม
โอ้ยเงินอย่างที่บอกเลยนี่
เออ มันเฒ่าบอกเกิดมาที่ที่สามไปบุญ
เออ
มาสิมาออกเดี๋ยวนี้เงินผู้เฒ่า
ครับผม นี่อ่ะฉันมีแต่ยายๆอยู่นะครับผม
เออเดี๋ยวจะบอกแล้วดอกเดี๋ยวไปให้
อันนี้ก็แค่ไปกด
มันโซเรื่องเงินผู้เฒ่านะครับ อืมทำยังไงเลย ถ้าเขาอยากเผ็ดเขาก็ เอาเอาพริกป่นใส่น้ำได้นะครับ อืม บ่ได้กินห้าปีพี่น้อง ห้าปีกว่าไว้กิน ครับผักแพรวนี่เข้ากันดีครับ เลือดแปลงพี่น้อง ถ้าทางเหนือก็จะเป็น พวกพวกลาบลู่นะครับ ใหญ่เลย ครับเออ ใบโหระพา จัดถาดใหญ่ๆเลยนะครับ ให้ แม่ตุ่นเป็นคนเห็ดนะครับ งบประมาณสองร้อยบาทครับกินหมด ครอบครัว ถาดนี้ถ้าไปซื้อเขาก็ประมาณร้อยนะครับร้อยกว่าพุ่นละถาดนี้ครับ
กินเป็นตาแซ่บเนาะ
เอาพอพเอากินต้องกันครับพอทอนครับผม กินไปแต่แทบไปครับ แซ่บแซ่บดีพอทอนครับ แซ่บหลาย สดเอาคำยังไงเลย อืม เข้ากันเจอพักครับ ไปเรื่อย กินเม็ดบ่น้องพี่น้องมากินน้ำกันนะครับ นี่ก็จะเป็นถนนเที่ยวทางนะครับรถกระไรนะครับ แซ่บหลายก็จนไปเว้ากับพี่น้องเลย <laughs>
เป็นอย่างไรเจน
กินเลือดแดงครับผม
ของชอบเหรอ
แม่ครับ ห้าปีว่าไว้กิน อืม
เออบ่รู้เรื่องเรื่องนี่เขาบ่ได้สอนแล้วบ่ได้จ่ายแล้วเรากินกับบ่ได้กินนะแม่นบ่เจน ไม่
เป็นยังอ่ะ
ตับ
อ๋อ อืม ไก่ปิ้งตับเอาปิ้งบ่
ฮะ
เอาปิ้งตับไปปิ้ง
เออ
อืม
ว่าจะเอาไปแช่ตู้แช่ ทางน้ำแข็ง
อืมครับ
จะบ่ายๆพุ่นแล้ว
อืม
โอ้ย พอ
มาเลยอยู่ด้วยกัน ครับแพลว เหงื่อเริ่มตัดแล้วพี่น้อง เหงื่อเริ่มตัดแล้ว ใส่บักพริกโดด เอาแบบเป็นมากนะพี่น้องเอ้ย เนื้อแป้ง มันจะใส่หมูนาวนะพี่น้อง
แมว ไม่มาถามเงินน้ำตะวันว่ามันเอาซื้อข่อยไปหวย ได้รู้เรื่องน้ำกินกับบ่ได้กินแล้วเนาะ กินมันจะเอิ้นกับว่าไข่หรอบ่อันนี้ แค่นั้นก็บ่ได้กิน
เนี่ย อืม โอเคครับผมบัดนี้ ศิลาไปก่อนแล้วครับ กินไปเครื่องถาดใหญ่พี่น้องนะครับ กินไปเครื่องถาดใหญ่ แซ่บหลายนัวหลายนะครับอ่ากับห้าปีกว่านะครับบ่ได้กินเลือดแปลงนะครับมากับสมใจแล้วนะครับกลับมาบ้านเฮานี่ อยากกินเมนูหยังกะได้กินเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ขอให้พี่น้องแรงงานไทยทุกประเทศเลยนะครับให้สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่าพอเฮา อ่าสิ้นสุดสัญญาที่เขา ไอ้นั่นแล้วก็กลับมาบ้านมาอยู่บ้านพี่น้องนะครับโอเคครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ ถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลด้วยครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ